คันนี้ประวัติโชคโชนเลยครับ <laughs> มาดูใหม่ครับ คันนี้นะเข้ามาใหม่ นะเป็นรถสีข้าวนะครับ ใคร นะฮะรู้บ้างว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ ให้หัวหน้าสอนไปยกเอานะฮะ ยิ่งหนักกว่าคัสซีตอนนั้นนะฮะ นี่ สภาพรถครับ มาไม่ถึงบ้านนะครับ คันนี้ ลากมาอยู่เขาวง นะยกหน้ามานะครับ ดีคัสซีไม่หัก แต่ยางแตกครับ ไม่ถึงบ้านเลย นะฮะ หัวหน้าสอน ไปยกมาคนเดียวว่านนี้ได้เอารถสไลด์ไปเอานะครับ มาดูกัน <laughs> สภาพรถ โอ้โห รถสีข้าว เนี่ยหัวนี้น่าจะเป็นนิสสันคาร์บอนนะครับ น่ากลัวมาก ดูครับ หัวหน้าสอนไปเอาวานนี้ คือยกหน้ายางนี่มันจะเป็นยางหลังนะครับ ถอดล้อ แตกครั้งนี้แตกแล้วก็ไปถอดล้อ เอาล้อหน้าไปใส่ล้อหลังแตกอีกครับ นี่ แบบ ทุลักทุเลมากครับ หัวหน้าสอนมาถึงสามสี่ทุ่มแล้วครับเมื่อวานนี้ นี่ฮะเฮ้ย เครื่องแปดห้า นะตัวนี้หลอก คนซื้อไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า นี่เปลี่ยนฝามาเป็นฝาร้อยแรงฝาดำ มันใส่ด้วยกันได้นะครับ ดู ข้างบนก็รู้นะครับว่าเป็นเครื่องแปดสิบห้าแรงเผาหัว ถ้าหัวเผาขาดหัวหนึ่งก็สตาร์ทไม่ติดนะรุ่นนี้ นะ เกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์แปดห้าครับเกียร์แปดห้า เนี่ยสังเกตง่ายๆครับหัวฉีดเฉียงนะครับ เครื่องแปดห้าครับ ตัวนี้ เฮ้ย น่าจะเปลี่ยนฝามานั่งนี่ ตัวนี้ หรือยังไงโอ้โหแปลกอีกแล้วครับ แต่รถเมืองไทยนี่ แปลกจริงๆ ปั๊มก็ปั๊มแปดห้า เปลี่ยนเป็นกองคู่ด้วยนะกองเชื้อกองไอ้น้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนเป็นกองคู่กองร้อยด้วย เนี่ยปั๊มแปดห้านะครับ โอ้แปลกแปลกครับ โอ้แดดแรง โอ้ สิงเปลือย ขยายท่อใหญ่ด้วยครับ ตัวนี้ นะฮะรุ่นสิงเปลือยจัมโบ้เขียนเอาเฉยมั้งเนี่ย นะฮะรถสีข้าว ตู้สีนี่ไม่ต้องพูดถึง พื้นที่ไหนยังใช้อยู่นะฮะก็ลองมาดู <laughs> ลองคอมเมนต์มาครับ แต่โอ้รถก็ยังจอดนานนะครับแต่ แต่ยังดีๆอยู่เพา นี่ฮะ เกษตรพัฒนาครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นภาษาอังกฤษ รุ่นล่าสุด อันนี้น่าจะติดเอามั้งนี่ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นเกษตรแท้มันจะปั๊ม หมายเลขไว้ด้วยนะ ตู้สี สองอุ้มลมครับ นิสสันคาร์บอน ตัดเศษเหล็กหมดแล้วครับ พวกนี้ นะฮะ ฟันยังดีๆอยู่นะนี่ ตัวนี้ตู้ยังดีๆอยู่ นี่ฮะ ส่วนมากฟันตรงนี้จะสึกแหลมปิดเลย แต่ตู้ยังดีอยู่ ตู้พวกนี้ก็อยู่ประมาณแปดร้อยโล ประมาณนี้ครับ แปดร้อยถึงตัน นะฮะ เนี่ยมันจะตอกหมายเลขไว้อยู่ตรงนี้ครับ หรือว่าอยู่ฝั่งนั้นถ้าเป็นเกษตรแท้ มาใครจะขายบ้างครับตู้สี ซื้อเป็นเศษเหล็กหมดเลยนะ ตู้สีเพราะว่าเครื่องมันไม่ค่อยผ่านอยู่แล้วพวกนี้นะครับ โอ้เป็นหวัดแล้ว สี่ บี เอ ไหม ตัวนี้ เฮ้ย สี่ บี เอ จริงๆด้วยครับนั่น แปดสิบห้าแรง โอ้ได้ชาร์จใหม่ๆเลย เครื่องนี้ไม่น่า เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันมันทำงานมันจะ เวลาถ้าเรายัดเข้า ไม่ทันเครื่องมันจะเร่งสูง นะฮะแต่ถ้าเรายัดเข้าไปลึกๆเลยเครื่องมันจะโหลดทีนี้นะครับมันเลยทำให้เครื่องพวกนี้นะ มันใช้งานหนักนะครับไม่เหมือนเรารถวิ่งนะรถวิ่งเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่พวกนี้มันปั่นตู้ในเครื่องมันจะ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาทำให้เครื่องมันพังเร็วนะครับ พวกตู้สีพวกนี้ ก็ยังซื้ออยู่นะครับตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อมาหมื่นห้านะครับ <laughs> ราคาหมื่นห้าค่ารถสไลด์อีกสามพัน ค่าไปเอาอีกประมาณสองพัน เป็นตกไปสองหมื่นนะครับ อันนี้ ซื้อมาในราคาหมื่นห้า <laughs> เศษเหล็กหมดนะครับ มีกำไรไหมมีฮะมีแต่มันน้อยครับ พวกนี้นะฮะใช้คน ไปก็หลายคนนะฮะจ้างคนตัดอีก แต่เหล็กนี่เหล็กหนา ตีเป็นเหล็กหนาได้เลยครับตู้สี ดู คิ้วมันหายไปไหนไม่รู้ น่าจะกิ้งหนีละ นี่นิสสัน เผานิสสันครับ กระทะใส่กับอีซูไม่ได้นะ กระทะพวกนี้นะ เนี่ยต้องหาเฉพาะของมัน รุ่นนี้ ลากรถสีข้าวเนี่ย พูดถึงสมัยก่อนนะครับ สภาพรถสีข้าวนะโอ้โห เอารถกระบะลากนะครับแต่ก่อนสี่ล้อกลางพวกนี้ พวงไรจะหมุน นี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะหมุน <laughs> ดู หมุนได้ หมุนล้อไม่ซิง ดูนะครับ มันจะหมุนมันจะลากได้ยังไงนะฮะรถ ถ้ามีคนจับนะครับต้องห้อยหน้าหรือถ้าห้อยหน้าก็มันจะรับน้ำหนักเยอะทีนี้ <coughs> ล้อหลังแตกนะครับ แตกบ่อย รถพวกนี้นะฮะ ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยไม่ถึงบ้านสักทีครับต้องมีเปลี่ยนยางเปลี่ยนเยิง นะฮะ ถ้าลากกันแบบ จับพวงมาลัยนี่ก็หมุนรอบทิศอย่างนี้เนี่ย ไม่ถึงบ้านนะครับรถพวกนี้ <laughs> หมื่นห้าซื้อว่าหมื่นห้าไม่ถึงบ้าน รถสีข้าว มาใครหาอยู่ <laughs> นะตู้สี นะฮะแต่ไม่มีใครหาแล้วล่ะนะฮะแต่ถ้าเป็นตู้ กลับด้านก็ประเทศลาวก็ยังใช้อยู่นะฮะเป็นตู้ใช้สำหรับรถไถแทรกเตอร์นะครับ มันจะกลับข้างกันนะฮะ ก็ยังนิยมเพราะว่าตัวนั้นมันจะใช้งานประโยชน์ได้เยอะนะฮะ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถแทรกเตอร์นะ แต่ตัวนี้ก็ คนก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะครับเพราะค่าบำรุงรักษามันเยอะ ทั้งจะมาดูเบรกดูคลัตช์ดูเครื่องดูหม้อน้ำดูอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นรถไถนามันก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ นะฮะใช้รถไถ ปั่นเอาอย่างนี้นะฮะ ก็ ซื้อครับแต่ราคาไม่ค่อยได้กันหรอกเขาขาย ถ้าขายรถสีข้าวได้เป็นแสนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกทีนะฮะ เวลานี้ช่วงนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับมีแต่ตีเป็นเศษเหล็กหมดเลยนะฮะพวกเพลาพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะครับเพลาคาร์บอนพวกนี้ นะฮะ อันนี้เป็นเพลาลอยนะฮะถ้าเป็นเพลาจมมันก็จะเป็นเหมือนของรถกระบะนะครับ อันนี้เป็นเพลาลอย ยางเลยโอ้โห หัวหน้าทำไมไม่เอาข้างนี้ไปใส่ ก็ลากมาได้แล้วนะเนี่ย แสดงว่าขี้เกียจถอดมั้งเนี่ยนี่ตัวนี้ ถอดตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นก็ได้นี่ยางมันดีๆอยู่ข้างนี้ พอได้อยู่ มันก็มืดนะครับเพราะว่าแกไป รถไม่ไกลแต่ ไปช่วงบ่ายสองนะฮะก็เลยทำให้ มันมืดนะมาตีสองเอ้ยมาสี่ทุ่มคืนนี้ ไปนะฮะใครหาอยู่นะฮะก็รับซื้ออยู่นะครับ รถสีข้าวก็นานๆมาที นะฮะคันสวยๆกว่านี้ผมก็ยังตัดมาแล้วนะฮะ คันสภาพดีๆเพราะมันไม่ได้ขายนะฮะ อันนี้ก็จะเอาไปตัดครับนะฮะเดี๋ยวลากไปตัด นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับเดี๋ยวมีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันอีกหนึ่งที่นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ